โอ้ยมาเหลือหน่อยแต่น้อเงินซื้อเลขงวดนี่ ตัวมือเขาจะเอาบ่ล่ะคือมีแต่เหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์แท้ เออน้องดาวคนสวย
ค่ะย่า
วันนี้ย่าคิดอยากตำบักม่วงอ่ะ แล้วก็ ลวกผัก ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ผักลอกลีบอ่ะแล้วก็ผักหอม
อะไรนะคะ ผักขม
นั่นตัวอย่างมันอยู่ตรงนั่นน่ะ อยู่เคียมบันไดน่ะนะมันมีอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อมีตัวอย่าง อ๋อมองเห็นค่ะย่า มีต้นเดียวเองอะ อะไรอีกคะย่า
แล้วก็ไปเอามะม่วงยอสอด้วย
มะม่วงยอสอ มันเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่หรอกมะม่วงยอสอคือมะม่วงยายสวย ของเรามันไม่เป็นปีนี้
อ๋อมะม่วงยายสวยได้ค่ะย่า ปะงั้น ย่าไปหาอะไรนะ
ผักหลอกกลีบ
ย่าไปหาผักหลอกหลีบแล้วกันเดี๋ยวดาวไปหาอะไรนะผักขมแล้วก็เอามะม่วงยอสอด้วย
โอสักเค ไปลูกลูก อย่าลืมเด้อผักหม นั่นตัวอย่างมันอยู่ตรงนั่นน่ะ อยู่เคียมบันไดน่ะนะมันมีอยู่ต้นหนึ่ง เด็ดปลายมันไปด้วย ไป
โอเคค่ะย่าได้ค่ะ เร็วย่าเร็วดาวก็อยากกินเหมือนกันแหละตำมะม่วงวันนี้
เดี๋ยวย่าจะขึ้นไปเอาผักหลอกลีบคือกันแหละ
โอ้ยร้อน อุ้ยอยู่ตรงไหนเนาะผักหม ย่าก็ให้ตัวอย่างมาแค่ยอดเดียวเอง อุ้ย ใช่ไหมเนี่ย
เออคือบักคำผานนี่ก็ใจนุ่มอยู่ตัวละเนาะยางสำบายพร้อม อยู่ใส่ละวันปรากฏเห็นอยู่แถวนี่ละ บักหลอกกลีบเนี่ย โอ้ยนี่เด้ผักหลอกกลีบ
อืม น่าจะใช่นะ ไหนดูซิ เออใบเหมือนกันเลยอืมใช่แน่ๆเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะให้ย่าเพื่อย่าค่ะ
โอ้มีหอดหน่วยพร้อมตัวนี่ เอา เก็บไปฝากอีนังดาวกันนะ ให้มันหัดกินของบ้านๆกันนะ อืม หลายตัวล่ะ ว่า ที่เป็นผู้เก็บก็ชิมก่อนเบิ่งบ่ได้สะบอก อืม หวานคือเก่าอยู่ตัวล่ะ อืม โอ้ยคิดฮอดสมัยเป็นสาวเด้
ลืมใส่ถุง โอ้ย เดี๋ยวนมออก พอยัง โอเคพอแล้วแหละน่าจะพอแล้วแหละ ยาคงกินไม่เยอะหรอก ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ผักขมผักขมอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกิน อพอแล้วแหละ
โอ้ยมาเหลือหน่อยแต่น้อเงินซื้อเลขงวดนี่ ตัวมือเขาสิเอาบ่ล่ะคือมีแต่เหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์แท้ เป็นจังไดเนาะ ผู้เพิ่นไปเอา ผักหอมเนาะ กูสิได้กินผักหอมหรือสิได้กินผักอันอื่นเนาะ หนึ่งบาท เดี๋ยวนับกัน อืมสิซื้อตัวใดเนาะงวดนี่เนาะ โอ้มีหอดเหรียญโปรยท่าน <laughs> บาทหนึ่งก็เอา ญาติกับเด็กน้อยได้
หืม อันนี้ใช่ไหมนะ ทำไมมันใหญ่จังเลยเอาลองลองไปถามย่าดูก็ได้ เผื่อมันใช่ โหยอดใหญ่มาก โอเคพอแล้ว อุ้ยร้อน อืมผักขมได้แล้ว เอ๊ยย่าบอกเอาอะไรอีกนะ เออมะม่วงมะม่วงยอสอ ยายสวยเออมะม่วงยายสวยแกอยู่ปะเนี่ย ยอสอคะ ยอสออยู่ไหมคะ ดาวขอมะม่วงหน่อยค่ะ ยาบอกมาขอค่ะ ทำไมไม่ตอบอ่ะ ยอสอคะ อยู่ไหมคะ ขอมะม่วงหน่อยนะคะยอสอ เอาเลยดีกว่า นี่ไงพวงเบลเลอร์เลย เทียบเลยอ่ะ เลิศมาก โอเค โอเค โอ้ยได้แล้ว ขอแล้วแหละอืมไม่เป็นไรหรอก
อืม ต้องนับมันเถาะเคี่ยวมาเกิน โอ้อย่าเมาเถอะวะ
ย่าค่ะ ดาวได้แล้วค่ะย่าทั้งมะม่วงและผักขมเลยค่ะ
อ้าวมาแล้วล่ะน้องดาว โอ้ยย่ามาถึงตั้งนานแล้ว พี่นะพี่นะ
เอา ย่าก็ได้แล้วเหรอ อะไรนะผักหลอกหลีบอ่ะ
บักหลอกลีบผักหลอกลีบ
หุยย่าเขาไม่ได้เรียกผักหลอกหลีบค่ะ
เอา
ตำลึงทองค่ะย่า
เขาเอิ้นผักตำลึงติ ผักตำลึงทองติ
ผักตำลึงทอง หูย่าดิผักหลอกหลีบ
ย่าก็ไม่รู้เนาะแต่ละภาคก็ไม่รู้ว่ามันเอิ้นอย่างไงผักตำลึงทอง
อะไรอ่ะ
แต่ร้อยเอ็ดเอิ้นผักหลอกลีบ มีลูกด้วยน้องดาว ย่าเก็บมาฝากนี่หวานหวานเออเดี๋ยวค่อยกินเอาเอาไปต้มก่อน
งานนี้ไม่ต้องถามพี่คำผานเลยย่าดังไฟคืออะไรดาวรู้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดังค่ะย่า
นี่ ย่ามีดอกกระเจียวแล้วก็ข่าปลาด้วยตำใส่มะม่วงนี่แซ่บหลายเด้
ย่านั่งรอรับประทานได้เลยค่ะ
อย่าจะรอกิน เอาเอารีบตำ
มะม่วงลูกสุดท้ายแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แหมรีบร้อนไปไหนย่า เสร็จแล้วค่ะย่าเดี๋ยวตำให้กินเลยค่ะ
โอเค เออน้องดาว ใส่พริกเยอะๆนะ เอาแบบเผ็ดๆแสบดากเลยเด้
อย่า stop your mouth ไปเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะตำสูตรดาวเองวันนี้ค่ะย่า
อหุบปากนั่นบ่
ค่ะ
โอเค Stop your mouth
อันดับแรกเราก็ใส่พริกลงไปสูตรคุณย่าขอมา เอาแบบเผ็ดแสบดากวาซานค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งตำนะคะช่วงนี้ แล้วก็เติมผงชูรสลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ อืมอะไรนะข่าป่าลงไป แล้วก็ตำค่ะ
หนูดาวก็นั่งดีๆหน่อยจิลูก เดี๋ยวอิตาเบะมันก็ออกหรอก
อะไรคะย่า จะนั่งอ้านั่งหุบมันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะย่าพริกทำอะไรดาวไม่ได้หรอกค่ะ แล้วก็ใส่ หอมแดงลงไป หอมแดงลง อยู่ว่านิดนึง แล้วก็บัก อะไรนะบักเขีย มะเขือเทศค่ะย่า รอแป๊บค่ะย่า แล้วก็ใส่ มะม่วงลงไปใส่ให้หมดเลยค่ะ เอาให้ย่าจุกๆไปเลยวันนี้ แล้วก็ตามไปด้วย น้ำปลาร้าเขย่านิดนึงค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อชอบค่ะเทลงไปเลย แล้วก็ พอแล้วนี่อร่อยแล้วแหละ อุ๊ยลืม ลืมค่ะสูตรเด็ดค่ะ ตอนปลาแดกด้วยค่ะตอนปลาแดกด้วย อืม อืมรสชาติดียะ ชิมดูค่ะ อืม เลิศค่ะย่า เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวค่ะย่า
ตำแล้วเราเจ้ อันทอดปลาเสร็จหรือยังล่ะทอดปลาโกน่ะ
เสร็จแล้วค่ะย่า
อ๋อเสร็จแล้วเจ้
เรียบร้อยทุกอย่างค่ะย่า
โอ้เสร็จทุกอย่างเอากินงั้นนะ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้นอนอตำบักม่วงนะ
เชิญเสด็จรับประทานค่ะย่า
โอ้สักแค่อยากจะลุกตอนนี้แหละ
นั่งเลยค่ะย่านั่งเลย กินเลยค่ะย่า
โอ้ยจากมันเป็นตาแซ่บเนาะน้องดาว โอ้ยอย่าไปเกรงใจเราได้เงินนะ หิว
วิหยุดค่ะย่าช่วงนี้โควิดมันมาอีกแล้วคนละช้อนค่ะ ของย่าอยู่นู่นค่ะ
โอ้อันนี้ติ ได้ได้ โอ้ยคำแรกแหกมันเจ็บดากบ่นอนเนาะ
รับประกันค่ะย่าสูตรแสบดากย่าแน่นอน
โอ้ยเนาะ หอมกาปลาหินหินเลย อืม อืม มันแซ่บลูก
อืม
น้องดาวนี่ไม่ธรรมดาเนาะ หน้าตาก็ดีทำกับข้าวก็แซ่บแซ่บเนาะ
ปากหวานอีกแล้วย่าเนี่ย อร่อยเฉยๆก็ได้ค่ะย่าไม่ต้องมาส่งมาสวยหรอกดาวก็ธรรมดานี่แหละค่ะ
แมงบ่พอสองเนี่ย
อืม อะไรนะคะย่า แมงไม่พอสอง
เอาก็แมงวันเนี่ยวันไปวันหนึ่งมันบ่พอสอง
อ๋ออุยย่านี่ เล่นมุกอีกแล้ว
เอา สดไหมลูก ไม่ต้องอายย่าหรอกอร่อย
เอาเลยค่ะย่าย่ากินเลยค่ะ เห็นย่าอิ่มดาวก็ดีใจแล้วค่ะย่า อุ๊ยแมงวันเยอะจริงอ่ะย่า
เนี่ยน้องดาวนี่ตัวแซ่บเลยเด้อนี่ เอาลองดูลูก ปลาแดกตอนน้อย
อืม ไม่เคยกินนะคะย่าดาวไม่เคยกินนะปลาร้า เดี๋ยวลองดูก็ได้ย่า อุ๊ย ยังไงอะย่ากินยังไงอะ โอ้ยกินได้เลยย่าไอ้ อืม อร่อยย่า
แซ่บ
อืม รสมาก
เนี่ยกินกับปลาโกเนี่ยลองดูลูก แซ่บจริงๆ
ปลาโก อืมเข้ากันย่า รสมาก อืม
อุ้ย ยาก็เริ่มอิ่มแล้วเด้อบานตอนหิวก็หิวคักเอาเลย
รสมาก
แช่ตู้เย็นไว้เด้อน้องดาว เถื่อมื้อแลงย่ากินอีก
ได้ค่ะย่าเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ให้ อืม
โอ้ยย่าแค้นไปกินน้ำก่อน น้องดาวกินต่อเลยเด้อ แค้นแล้ว
อืม อืม อืมหมดแล้วเหรออุ้ยเหลืออีกตอนหนึ่ง อุ้ยตอนเล็กจังเลยอ่ะ อุ้ย ย่าค่ะ
แซ่บยา
ดาวมีคำถามนะคะ ภาษากลางเรียกตำลึงทอง คนร้อยเอ็ดเรียกผักหลอกหลีบ แล้วจังหวัดอื่นเรียกอะไรคะ ร้อยเอ็ดหลอกหลีบค่ะ